สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD <coughs> 2-3 วันมานี้จ่าก็แทบจะไม่มีเวลาเลยครับผมคุยกับ พี่น้องคนไทยในอเมริกาทั่วอเมริกา แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ดี บางครั้งก็เป็นเรื่องที่เศร้า บางครั้งที่แบบ อึ้งว่าจริงเหรอเนี่ย คนไทยยังเอารัดเอาเปรียบกันเองในต่างประเทศมันมีจริงเหรอเนี่ย แล้วผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมมีหลักฐานนะ เพราะบางครั้งผมก็เข้าใจว่าการที่จะใครจะพูดจะอะไรเนี่ย ผมไม่แค่จะแบบเชื่อเดียวนะครับ แต่ว่าบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องส่งหลักฐานมา แล้วมันทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกว่าชุมชนคนไทยในอเมริกาของเราตอนนี้ มันไม่สามัคคีกันเลยครับนะ ไอคนที่มีใบแล้วบูลลี่คนมีใบอันนี้ผมถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยมากไม่ค่อยจะอะไรมากหรอก เวลาผมมีเวลาผมก็นั่งทำคลิปด่าพวกมันก็แค่นั้นแหละนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่าไม่สามัคคีกันเนี่ยคือว่า คือมันมีพี่น้องคนไทยอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ แล้วสิ่งการที่แบบเรียกว่าความช่วยเหลือเนี่ยจริง ๆ แล้ว เราช่วยกันเองได้เลยนะ อย่างเช่น ชี้ทางให้เขา Public Health Care อะไรมีอะไรช่วยหมดแล้วผมเชื่อว่าศักยภาพของพี่น้องคนไทยในอเมริกาเราเก่ง เรามีคนที่ไป ขึ้นไปอยู่ในระบบ หรือว่าเข้าใจอะไรหลายอย่างที่เหมือนที่เป็นที่จ่าเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื้อเชิญนะครับ ใครที่ มีศักยภาพหรือมีเวลาที่อยากจะช่วย หรือว่าอยากจะ ไม่ว่าจะเป็น abusive ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการถูกทุบตี หรือว่าถูกชู้สาวหรือไม่คดีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วอยากจะช่วยเหลือจ่านะครับ ช่วยหลังไมค์มาด้วยครับจ่าเชื่อว่ายังมีพี่น้องอีกหลายท่านนะครับ ที่คิดเหมือนจ่าและอยากจะทำเหมือนจ่าเพราะฉะนั้นเรามาช่วยทำแล้วกันครับ จะได้มี จุดบรรเทาทุกข์นะครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยในอเมริกา ส่วนกงสุลไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่า ขอบเขตของเขามีอะไรบ้าง ผมก็ถามนะว่าทำไมไม่ติดต่อกงสุลไปก็ เขาก็ไม่รู้ว่าติดต่ออย่างไรนะครับ ถ้าใครมีข้อชี้แนะยังไงแบบ หรือว่ากงสุลทำอะไรได้บ้าง ให้คำชี้แนะอะไรได้บ้าง เกี่ยวกับลูกจ้างโกงกันเอง แล้วก็ เจ้าของโกงลูกจ้างอะไรเงี้ยมีอะไรที่แบบช่วยชี้แนะอะไรได้ไหมครับนะยังไง ช่วยเขียนหรือพิมพ์ลงมาด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำตอนนี้เพราะว่าผมคิดว่า อีกไม่ใช่ดีกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำคือจะทำคลิปสอนทำ ITIN เพราะจากเพิ่งรู้ว่า มีพี่น้องคนไทย จ้างคนบางกลุ่ม คนบางคนเพื่อกรอกขอใบ ITIN number ในราคา 500 เหรียญขึ้นไป 500 เหรียญขึ้นไป กับการแค่กรอกฟอร์มไม่ถึง 2-3 หน้า แล้วก็ส่งไปให้ IRS แล้วขอไอ้ ITIN number คิดกัน500เลยเหรอ เนี่ยหมาผมยังตกใจเลย บุญ โชค หยุด หยุด มานี่ดิ จริงเหรอเนี่ย ผม อึ้งนะ อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะ ผมรู้ว่าเฮ้ยมีคนช่วยกรอกใบเขียวทนายคิดตังค์เท่านี้เท่านี้ ทนายคิดตังค์เท่านี้เท่านี้ อันนี้ก็โอเค อันนี้ไม่ได้ใหม่ อันนั้นแบบผมคุ้นเคยรู้ แต่มาเจอ คิด ITIN IRS ค่ากรอกธรรมเนียมก็ไม่มีฟรี แต่มีคนช่วยกรอกคิดตังค์500 เหรียญ โอเคไม่เป็นไรพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปศึกษา ผมไม่เคยกรอก แต่ผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านมี ITIN number ละ ใครที่อยากจะช่วยจ่า หรือว่าบอกจ่าทำยังไง เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยกรอก ITIN แต่ผมเพิ่งเข้าไปอ่าน แล้วก็ไปดูตัวฟอร์มมาของ IRS W7 หรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่ W7 แล้วก็ที่อยู่กรอกเข้าไปแล้วก็ส่งไป แล้วก็ ค่าธรรมเนียมฟรี ส่งไปแล้วก็ได้ใบ ITIN number ให้พี่น้องไทยชาวไทยที่มาทำมา overstay จะได้เสียภาษี 500 เลยเหรอ กินกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ เหรอ มานี่เดี๋ยวเตะตูดเลย โอเคครับพี่น้อง ใครที่รู้วิธีการหรือว่ามีประสบการณ์ทำ ITIN ยังไงช่วยติดต่อหาจ่าหน่อยครับ แล้วสอนจ่าหน่อยครับ แล้วจ่าจะได้ทำคลิปสอนพี่ๆน้องคนไทยในอเมริกา สิ่งหนึ่งนะครับ พี่น้องชาวไทยในอเมริกาครับ จะ overstay หรือว่ามี legal อะไรทุกอย่าง หรือว่าอยู่แบบถูกตามกฎหมาย หรือผิดกฎหมายหรือ overstay อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องเพิ่มภูมิ เราต้อง ยืนด้วยลำแข้งของเรา บางครั้งในที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงเนี่ยเรื่องฟอร์มเรื่องเนี้ยเข้าใจอังกฤษอาจจะเป็นอุปสรรคที่ไม่เข้าใจ แต่เราก็ต้องทะเยอทะยานเพื่อ ให้เข้าใจต้องเข้าใจถ่องแท้ ไม่เข้าใจต้องถาม ไม่เข้าใจต้องถาม Google หรือไม่ถามอะไรสักอย่างที่เพื่อให้เรามีทางออก ไม่ใช่อยู่ในความกลัว ไม่ใช่อยู่กับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันมีทางออกหมดนะครับ เราจะไปรอให้คนยื่นมือช่วยเหลือคนเดียวไม่ได้ทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวของตัวเอง ต้องสร้างภูมิครับ แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยโดยการที่ให้ข้อมูลทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ แต่เราช่วยเหลือตัวเองครับต้องช่วยเหลือแล้ว อ่านเยอะๆนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ผมมาสมัยก่อน ผมมาปี 1995 Dictionary นี่คือยังเปิดเป็นแผ่นๆนะไอ้ปึกๆใหญ่ๆนะไอ้ Dictionary เนี่ยผมยังอยู่สมัยนั้นเลย และตอนนี้เราอยู่ในยุคที่แบบโทรศัพท์หาคำตอบได้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ITIN number อะไรเงี้ยหรือว่ากรอกใบเขียวอะไรเงี้ยไม่งั้นเราก็เป็นหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบให้กับทนายหมด ไม่งั้นเราก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบให้กับพวกทะแนะทะแนะหมด ไม่งั้นเราก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบให้กับพวกที่หากินกับการขอกรอก ITIN number นะครับพี่น้องอะไรที่เราสามารถช่วยได้ประหยัดได้เราต้องอยู่เรามาอยู่เมืองนี้แล้ว พี่น้องหาวิธีการขอวีซ่ามาอยู่อเมริกาแบบถูกต้องแบบผ่านวีซ่าทุกอย่างมาอยู่ในอเมริกาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทำตรงนั้นในที่ยากที่สุดด้วยซ้ำ process ตรงนั้นยากที่สุดด้วยซ้ำมาอยู่ตรงนี้แล้ว อย่างอื่นง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านเราอย่าเป็นเหยื่อ อย่าเป็นเครื่องมือหรือว่าถูกพวกเนี้ยมากินค่าหงค่าหัวเรานะครับ ยังไงจ่าขอฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ ITIN นะครับ ใครกรอก ITIN มาก่อนยังไงฝากสอนจ่าด้วย เดี๋ยวจ่าจะได้ทำคลิปสอนท่านอื่นต่อไป ขอบพระคุณครับผม